วันนี้มาชวนทำข้าวเหนียวแก้วใบเตยค่ะ ทำง่ายแล้วก็ใช้ส่วนผสมไม่กี่อย่างเองนะคะ ที่สำคัญเนี่ยอร่อยแล้วก็เก็บไว้ได้หลายวันด้วย เริ่มจากเทกะทิลงไปค่ะ วันนี้เลือกใช้กะทิกล่องนะคะ เพราะว่าหาซื้อง่ายแล้วก็สะดวกดีด้วย ตามด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาล ส่วนรายละเอียดต่างๆของส่วนผสมอะค่ะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้วิดีโอนะคะ จากนั้นนะคะเคี่ยวจนเขาเป็นสีใสแบบนี้ ตามด้วยข้าวเหนียวนึ่งลงไป คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็พักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ระหว่างนี้เราจะมาเตรียมน้ำใบเตยกันค่ะ เทน้ำใบเตยนะคะ ลงไปในข้าวเหนียวที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นะคะ จากหลังจากนั้นใช้ไฟอ่อนนะคะ ผัดจนกว่าน้ำเขาจะงวดได้ประมาณนี้ค่ะ โอเคละ จากนั้นนะคะเราก็เอามาเทใส่ถาดสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปาดหน้าเขาให้เรียบ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนไม่มีถาดสี่เหลี่ยมแบบนี้แบ่งใส่ถ้วยเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ทานเป็นคำๆแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน พักให้เขาเย็นสนิทนะคะ แล้วก็มาตัก ตัดให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างไม่เป็นไรเนาะ ตามด้วยงาขาวคั่ว งาขาวคั่วใหม่ๆหอมมาก เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วง่ายๆ ลองเอาไปทำทานดูนะคะ